วันเวลาที่มันร่วงเลยใจคนเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงจนจำกันไม่ได้ คนที่เคยอยู่เคยชิดใกล้
หาน้ำมัน
คนที่มีแต่ให้ ให้กับเธอ ใจฉันยังมั่นคง
ไม่ได้ช้องไอ้น้องนะ
และเป็นห่วง
เอาไปกินไหม
ห่วงเธอรักเธอตลอดมา มอบให้คือความจริงใจ แต่ที่ได้คือน้ำตา สุดท้ายเธอก็ลาและลืมฉันไป
ม่วนอยู่บ่เจ๊
เอา
กราบสุขสบายดีเจ้าค่ะสวัสดีตอนเย็นๆนะเจ้าค่ะเนาะพบกับอัมรากากิรัสนิ่งทั้งทุ่งเจ้าค่ะสวยรวยไม่แว่นโลโครมีบีทุกตาบรายสุดท้ายกินข้าวแรงเจ้าค่ะ
สุดท้าย
ได้อะไรกินเจ้าเอ่ย
มีแต่แนวแซ่บ
เบิ่งเมนู
มันจะได้แซ่บ
เมนูมื้อนี้มีมีทั้งอาหารไทย
มีอย่างเนี่ย
ผัดกุ้งปลาหมึกลาบซอยป่าตบหัวป่า
อาหารลาวพี่น้องนะ
นี่อาหารทะเลเจ้าค่ะ เลี้ยงส่งพ่อใหญ่เป้เอาเราประทานในเมืองถึงอีกสองสามมือ
อืม ไล่เล่าดีเลย สั่งมาซื้อ
เหลืออีกสองสามมือเจ้าค่ะ
สั่งมาซื้อแกงน้ำไม่ไล่มาแกงเนาะ
เพิ่นบ่เคยกินอาหารทะเลกันเลยเอาอาหารทะเลมาสู่
สบายดีพี่น้องกินข้าวแรงน้ำกันเด้อพี่
สบายดีป้า
กุ้ง
น้อง
ลุงสบายดีพี่น้อง
ปลาหมึก เจพระเป็นกระเชฟก็เจ้าค่ะมานี่
ให้ลูก
ฮ้อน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 
มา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 ลงมือกินข้าวนำ
น้อยจะแจ่วเจ้าบ่
สบายดีป้าลุง
กันเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
เอาช่วยบ่
มัน
อ้าวครับผม
เจ้าตรงนี้จะเห็นอยู่บ่
สวัสดีอีกรอบเจ้าค่ะมากินข้าวนำกันพี่น้อง
กินข้าวจะลองเพลงลูก
รอทุ่มบ่
กินข้าวร้องเพลงที่ได้เมียเฒ่า จะได้บ่เมียเฒ่า
จะเอาเนี่ย
บ่กินบ่
เอาเนี่ย
กินข้าวเหนียว
เอา ต้องบอกกินคือยังคือยังวะเอาเรื่องเหมือนเขากินคนเดียว
เอา
ก็เอาไป
เออเอาออกเอาออกมาพอกินทีเดียว
อ้าว เอามาเลยของเรา
ว่าอยากให้ตัวใหญ่ไว้เพิ่นกินได้หลาย
อืม โตยังน้อยกว่าหมู่ฮะ
ไอ้มวยได้จ้ะ
มวยไม่ใหญ่ไม่ยาวกว่าพ่อนะ
จากนั้นมันก็ได้ผัว
อืม โอ้ย
คือหัวแซ่บแต่
เจอก็ได้ผัว
โดยค่ะ เจอผัวของเมีย เจอผัวของเมีย
แต่อาเกินสักคนยาวบ่
บ่ ไงมาอยากเป็นหยัง
อยากกิน
ไงมาอยากเป็นหยัง
อ่ะ คลิปนี้บ่ไปถึงกันดอก
ง่ายมากจะเป็นครูเป็นตำรวจ
ไงมาจะเป็นอหย่าง สิเป็นบ้าให้จะเป็นคนดี
คือสิเป็นกระเทย
สิเป็นหยังไงมาจะเป็นหยัง
ไอ้ก้อนดี
จะเป็นคนดีอ๋อเดี๋ยวนี้นะบดี
อืม
ไงมาจะเป็นหยังเอ้าไงมาจะเป็นหยัง
ตัวใหญ่
เป็นผู้ใหญ่
<laughs> ใหญ่มากเป็น
ใหญ่มากก็เป็น
ก็แม่นแล้วเนาะทำใหญ่มากก็เป็นผู้ใหญ่
ใหญ่มากก็สิเป็นผู้ใหญ่นะ
ใหญ่มากเป็นผู้ใหญ่เนาะ
มันก็เป็นผู้ใหญ่เนาะ
เขาว่าเป็นผู้เฒ่า
หาเอาแต่กุ้งได้เหรอ
เออ
เรียบ
หม้อยังนั่นน่ะ
น้ำไม่ใช่
หมอตก
เบิดแล้ว
ยัง
น้องตั้งมันไก่ฮะ
เอาบอกเอามาพี่เอาไปตั้งพูด
มันก็ยัง
อย่าร้องเพลง
น้องให้น้องใจก็เอามาพี่
น้ำ
ว่าอย่างเงี้ยว่าอย่างเงี้ย คอยเบิ่ง
พี่ค่ะไม่ได้ถือเลขพี่น้องไม่ได้ถือเลขมันนี่ อามาล่าบอกในคลิปเจซีอยู่บอกว่าเลขมา สิบสองห้าสองเก้าสอง
เจเจเป็นผู้เดา
เด็กมา
เดาเป็นผู้บอกคำบ้าน
เอามามาให้
มันใหญ่ไป
ตื่นมาเขาก็ยังเล่าความผ่านในเจ้าพังอยู่
มันก็ได้เงิน
พระที่คิดว่าที่เป็นเลขมาก
จะจะเป็นคนเดา
ไปมาเห็นคุยเขาบอกใหญ่ๆ นั่งเท่าว่าโอ้ยเล็กมากห่างเอ้ยเล็กมาก
คันค่อยใหญ่แล้วแม่นมากเนาะ
มาก็มา
มาบ่ได้ ผมคนใหญ่แต่มา
ใต้คลิปเจซีเดี๋ยวใครเบิ่งจบแล้วก็
ว่าอีกเนาะเขาบอกเป๊ะๆเนาะ ดวงมันมีการเดินแต่
ดอกมันมีระยะหรอกบ่ซื้อถือ
มันดวงบ่มีถือก็บ่ได้คือว่า
เบิ่งนี้เบิ่งสะกิดไอ้เป๊ะนะกินผัดกะเพรากับข้าวเหนียว
คนบ่คือหมู่เนาะ
เห็นบ่
มันจะอิ่มแล้ววะเรากินกับข้าวเจ้าบ่อิ่ม
คนบ่คือบ้านคือเมือง
ไอ้เป๊ะกินข้าวเจ้า กินผัดกะเพรากับข้าวเหนียว
บ่เคยกินบ่แล้ว
เอามาแซ่บมันบอกปลาหมึกกุ้งเอามาใส่บ่
อืม
ฮะ เอาไปใส่ใส่
ไอ้เป้เมื่อนี่บ่ขึ้นฮอดไอ้เป้บ่
กุ้งกับปลาหมึกนั่น
แพงเลย
บ่ทำ บ่ขึ้นฮอดไอ้เป้บ่ไอ้เป้เมื่อปลา
นี่ว่ะ
ขึ้นฮอดไปอยู่ไอ้เป้เด้อ
จะอยู่เมืองพี่
กินทอดกับเมื่อน้ำเพิ่นเลย
นะ
เมื่อน้ำลาวเลย เมื่อเยอะที่ไปชม
ข้าเห็นเขาเอาเงียงหมดอ่ะ
ปลาขาวพึ่งค่ะ
เราพูดเขาว่าผู้ไทยไหน
ตัวว่าเป็นผู้ชายแบบ
กูว่าผู้ไทยแต่สิยืนงงซะ
ถ้าเป็นเยอะ ผู้ไทยนะกินข้าวเขาว่ากินก็
เป็นเนาะถามเนาะ เจ้าผู้ชายนะว่ามัน
กินข้าวเข้าบ้านไหนผู้ไทย
เจ้ากับเปิ้ล
อ้าวเขา
กินข้าวกับพี่เด้อ
กินข้าวกับยังก็กินข้าวกับเปิ้ล บ้านเรื่อยด้วยค่ะบ้านอะไร
กินข้าวกับปลาเลอ
ไปเลย
กินข้าวกับปลาเลอ
ข้าจะบอกกินข้าวกับปักเลอร์
เบิดเบิดระบวง
กินข้าวปักเลอ
บ้านเฮาดิ บ้านเฮาดิ
ยัง
บ้านนาบ่าดิค่ะ
กินข้าวกับเปอร์
กินข้าวกับเปิ้ล มันเป็นข้าวกับปลาเลอ
ลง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 
เข้าปักเลอ
ใครรู้บอกกินกินข้าวกับปลาเลอปลาเลอ
บัดหัวกินไข่ด้วยค่ะบ้านไอ้เป้นะเอิญนั่นแหละ บอก ถามไอ้เป้
บุญหัวชิงเคอเกือบเรา
หัวจิงเกอร์
โคตรไก่
โอ้สิไก่
บ้านนาบ่าดิค่ะ
โอ้สักเถอะ
หัวจักเจอ
โอ้สักเถอะโอ้สักเถอะ
หัวจักเจอ
เอาให้กินกิน
บ่แม่นหัวจิงเขอวะ
ไอ้เมย แบบเอาใครเอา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 
เหมือนมีตักทะละแม่
ยังปลีบ่
สารแหน่หัว
เอาแล้ว คือว่าพ่อแม่ที่เจ้ากับบริมาเนาะ
มามาเปิดมา
ลงลง
ไม่รีบเพิ่นมาเพิ่น
ต้นกะ
แม่นเบิด
แล้วมือมันจะมานอนเผาเงินอยู่พี่เบิร์ด
มาเบิดเลย
สองสี่หก
มาเบิด
ชวดชวดอยู่ข้ามมาละมานะพี่น้องเอ้ย
เจ็ดโต
เมื่อเป่าเพื่อนให้
วนวนดู
เอาเงินกันบ่เกือบซื้อมามื้อนี้มื้ออื่นหาย
แต่ก็ได้ไปติ
เกือบ
จะไปนำหาใส่
ไม่ไม่ไม่เหี่ยมันยังไง
เลยมาไปนอนอยู่แล้วกัน
เอาไว้อยู่ชั้นกับข้าว
นะครับ
เกือบนั่งพอได้นะสายก็บ่เหลือค่ะ
คอยบอกว่าเอาตู้นี่
ปุ้ย
เจ๊ตู้นี่เอาเขาไว้นะแจนั้น ทอดแล้วเขาไว้อยู่ใน ท่านเลยเฮ็ดแบบเป็นตู้นั่นนะอัดได้นะปิดได้
เกือบสีแดงเธอมากนะกระซ้ายมาเลยซ้ายมา ไปแล้ว
หาเป่าสายไปนั่ง
นอนก่อนอ่านเถอะ
เอาไว้อยู่ทางเงินครัวผมก็ได้
คันบอกนั่นว่า
ขนาดเกือบกี้แขะเกือบคีบแข็งแห้งก็เรามันยังอันนี้เนาะ
หน่อย
มันยังกัดได้
ยังเกิดกี่
พี่
เกือบแตก เกือบแตกขันบ้านนะว่านะเอิญเกือบแตก
มันไม่แบ่งมาค่ะมากันอยู่บ่เบิด เรื่องของเรื่องกับแม่บ่อิ่ม
อ้าว ไปที่มาเอา
บ่อยากให้กินเบิดใจกินเบิดบ่
ขนมให้ได้บอกว่า
เดือนแจ้งพี่นั่งเดือนแจ้งจะไปทำการหาเยื่องกับเดือนแจ้ง
เดือนงามงาม
พระจันทร์เต็มดวงเลยแหละ
เออวันจริงเลย
บอกแป๊บมาไม่บอกมันน่าหวานอยู่กินข้าวกินข้าว
นับนับมาจากกูแม่มากินในปากบ่
เนี่ยห้องหมาไปแบบเนี้ยเจอมันนี่
พอให้หลอกได้เลยได้เลย
อิ่มกินข้าวแต่อยู่วัดผู้อิ่มเลย
ว่าสุดท้ายน้ำม่วนเลยไหมเขาว่าด่าก็ด่าม่วนว่าซั่น พี่หาตายจ้า ไปก็นอบอก เนี่ยด่ากูด่าเนี่ย
ผู้ชายเขาด่าเนาะหักนะ
เขาด่า
เขาว่าอะไรด่าก็ เจ็บ จะเป็นอะไรกูมึงเขาไม่ว่าคนอ่ะ
เจ็บเลย
อำลาเมื่อไหร่เขาใช้
ได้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 
เด้อมันจังม่วนบ่จ้ะ
ไปห้าตายดับ
เออแต่นั่นแม่ผู้ชาย
ไทยด่าได้จ้ะ
ผู้ชายได้ด่าบางทีบางใจดับนะ
ไอ้เป้ได้สาบ้าน
มาพูดเล่าเลยค่ะ บักห้าต้มบักห้าแกงเลย บักห้าขวบข้ารถบริเรือพี่น้องเอ้ยทั้งขวบทั้งต้มทั้งแกงค่ะเออผู้ลาวนะคะ บัตรผู้ไทยเป็นพี่ห้าบัตรตาดับเออ
พี่หามเลย
สาม
กินหนัก
พี่ห้าบัตรตาดับ
หมอ
เขามากินจำหนักให้หลาย
บ่ต้องแล้วก็จะ
บอกพี่อ่ะไก่เบอร์
พี่ห้าบัตรตายดับมึงบอก
บ่ปี พี่หาบอกพี่หา
มีตายจ้าเออมึงเริ่มมึงจะตายบอก
พี่ห่า
แบบผู้ลาวเลยค่ะ บักห้าต้มบักห้าแกงบักห้าต้มตับต้มปอต้มใส่ต้มพุ่งมึงไปเหลือต้มเบิดค่ะ เบื่อเอเล่
มันตกกับแกะเลย
ด่าหลายจังหน่อยเพราะเนี่ยยูทูบยกใบเรื่องให้
ก็ได้แบบเรื่องราวอยู่
ใบแดงก็ได้
เอาครับกินมีหมดบ่เอาเพื่อแม่เอาเอาให้
อิ่มอ่ะ
เอา
กินเบิด
เพื่อจะกินแบบ
เจ้า แบบแบบแบบเฮ้ย
อืมเผ็ดเลยครับ
กูลงเผ็ดว่ะ
ถ้ามันคนบ่กลัวร้านนะเผ็ดเบิดนะฮะ
แบบน้ำเย็นมา อืม
อืม
น้ำเย็นมา
มันบ่แซ่บเลย
นี่เป็นไทยหรือบนผมเดียวงาม
ขัวหลายโพดเนาะเป้เนาะ
นี่จะสุก
ซื้อนอนไว้ขนาดสดลาบน้ำปลาเข้าไป
มีเพชร
เผ็ด อืม
เมื่อยๆกินน้ำเย็นโคตรชื่นใจเลยพี่น้องเจ้าค่ะ พี่น้องเจ้าค่ะมาที่นี่กับสมราบาจากก็นะเจ้าค่ะขอขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคนใจเอื้อยบสุขุทุกคนเจ้าค่ะ
นะครับ
มีเอื้อยยายเพิ่นบอกอยู่อ่ะอืม เลี้ยงสลองก่อนบะเป้กลับจ้ากะอีกอีกมือสองมือก่อนเพิ่นจะกลับเจ้าค่ะเดี๋ยวจัดให้นะเจ้าค่ะ จากเอื้อยพูดทางยูเอเดด้วยเจ้าค่ะโดยสบายดี
สบายดี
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 สบายดี